โดย โดย อ่า มันเด็กมันเด็ก มันเด็กเทคานพี่น้องเอ้ย
อย่ามองไหมลูกอย่ามองไหม
เบิ่งกันน้ำขี้ต้มถือได้ล่ะ
อย่ามองไหม
ใครอยู่ดอกมันมีน้ำอยู่มันลกง่าย
อืม
ทำมันพอดีเป็นต้มบ่ได้เป็นป่านลกยาก กับสบายดีสบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเนาะว่าจะเป็นพี่น้องทางฝั่งลาวครับสวัสดีพี่น้องทางไทยอีกเทื่อนึง มาพบมาพอกับช่อง YouTube ของบ่าวเวียงไช ไจเกีนร้อย V สอง อีกเช่นเก่าเช่นเคยพี่น้องเอ้ยเช่นเก่าเช่นเดิมเนาะอ่า มายามเช้าๆ ก็บ่เช้าปานใดเนาะพี่น้องเนาะประมาณ เจ็ดโมงพี่น้องเอ้ยเจ็ดโมงมื้อนี้แต่แสงแดดออกแดดจ้าในมื้อนี้เนาะ กะอยู่ทางบ้านทางเฮือนของแม่จอนพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็ มาถ่ายอัปเดต อ่าหน้างาน ให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งอีกเช่นเก่าเช่นเดิมแล้วก็มาเยี่ยม ว่าเพิ่นเป็นอะไรใครแน่แล้วบ่เนาะพี่น้องเนาะ ก็ฝากนำพี่น้องเลย อ่าฝนตกก็พอดีอัน ยังบ่ค่อยมีน้ำปานใดเนาะเพิ่นก็ยังบ่ได้ คนก็ผู้คนก็ยังบ่ค่อยลำไร่ลำนาปานใดผู้ลำก็ลำผู้บ่ลำก็บ่ลำเนาะพี่น้องเนาะ อ่าฝากนำและพี่น้องเอ้ย เอฟ ซี ฮักแพงเบิดสุขุทุกคนเข้ามาเบิ่งมาชมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามอ่าเช่นเก่าเช่นเดิมเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าเรากดติดตามยอด sub ก็สิเพิ่มขึ้นเนาะพี่น้อง ถ้าเราเบิ่งก็ซื้อมันก็ ยังซ้ำเก่านะพี่น้องไอ้บางเถื่อ เอฟ ซี เพิ่นว่าอ้าวบ่เวียงมาถ่ายคลิปคือว่าหลายคลิปอยู่คือบ่มียอด sub จังซั่นจังซี่เนาะพี่น้องอ่าบางทีก็เพิ่นบ่ฮู้เพิ่นบ่จักความเฮ็ดเนาะพี่น้องเนาะก็บ่ว่าเพิ่นขอแค่ว่าเขามาเบิ่งมาชมอ่า เบิ่งโฆษณาให้บ่เวียงนำเนาะพี่น้องเนาะ ก็ อ่าสิมาอัปเดตหน้างานอ่าให้ที่สร้างเพิ่นเฮ็ดนะก็จังสิอัน ให้ ไปหาแม่จอนเนาะพี่น้องเนาะจังสิถ่ายแม่จอนให้ซีเบิ่งอีกคือเก่าเนี่ย มื้อนี้ก็บ่เวียงก็ได้สั่งเฮสั่งทรายมาแล้วแต่ว่าเพิ่นยังมาบ่ฮอดเนาะพี่น้อง เพิ่นยังมาบ่ฮอดแล้วก็ สิถ่ายให้ เอฟ ซี เบิ่งคือเก่านะพี่น้องเอ้ยจังไดก็ฝากเป็นกำลังแรงใจนำกัน เบิ่งชมนำกันเนาะพี่น้องเนาะ ที่จังว่ากัน ก็ดีใจเนาะพี่น้องเนาะที่ว่า งานแบบราบรื่นไปคือว่า อีกโบโลนเนาะพี่น้องเนาะอีกโบโลนอาจจะได้เห็นนั่น ขึ้นโค้งนางคาเพราะว่าบ่เวียงได้ติดต่อไปทางนั้น สร้างแก้วแล้วเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวมื้ออื่น เดี๋ยวมื้ออื่นเพิ่นสิ มาเบิ่งงานเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวมื้ออื่นเพิ่นสิมาเบิ่งงานเพราะว่าเราเฮาได้ คุยกันแล้วแต่ว่าเพิ่นอยากมาเห็นเฮือนว่ามัน อ่าห้องมันเท่านั้นเท่านี้แล้วเพิ่นจังสิไล่เบิ่งเพราะว่า เฮาสิเว้าราคาโดยที่ว่ายังบ่เห็นหน้างานนี่บ่ได้เพิ่นว่าเนาะเดี๋ยว เดี๋ยวเพิ่นสิมาเบิ่งงานอีกเทื่อนึงแล้วจังว่าราคากันแล้วก็ สิเอาชุมเพิ่นนั่นแหละมาเฮ็ดเนาะพี่น้อง เพราะสร้างย่อเพิ่นก็สิไปดำนาเนาะพี่น้องเนาะ อ่าสร้างขึ้นโค้งนี่สิเป็นสร้างแก้วเนาะพี่น้องเนาะมาแจ้งให้ เอฟ ซี ฮู้นำกันพี่น้องเอ้ย จังใดก็ฝากกำลังแรงใจและฝากบ่เวียง อ่าผลงานบ่เวียงนำเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวสิพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งไปชมกันพี่น้องเอ้ย ไปไปอัปเดตเบิ่งหน้างานกันเลยเนาะพี่น้องเนาะเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาพี่น้องเลยไป เนาะพี่น้อง
ใหญ่แท้สร้างก็ดีนี่
<laughs>
ตามคนตัวนี้ว่าสร้างนะ
มันบอกง่ายๆว่า สามเพื่อนน้องแดงสองหลัง <laughs> ทางแม่จรเพิ่นก็นั่นนะพี่น้อง
คนงานดำนา
อ๋อกรรมกรนำนาเบิดแล้ว
ดำนาเบิดแล้ว
อืม เลยเลย
สร้างนี่ก็แล้วนี่ก็ดำคือกันสร้างนี่ก็ได้
อดบ่ได้แล้วเนาะเห็นหมูลำลายแล้วเนาะ หาคิดได้ได้น้ำดูดบ่
ได้น้ำดูด
อ๋อ เลย
มัดเด็กว่าลูกนะ
อืม
เบิ่งนะดำก็จ้างเอาดอกเยอะ เขาเลี้ยวร้ายก่อนคนงานจังหาง่ายเนี่ย
แมน
<laughs>
<laughs> เดี๋ยวนี้โอ้ยญาติกันเดี๋ยวนี้
เออเดี๋ยวนี้
ยังญาติกันอยู่คนงานหายาก
นี่ฮะคนงานเนี้ย
เลย
แล้วเบิดบางๆเลย
อืม นะครับเนาะ อืม โอ้ กำลัง มัดเด็กมัดเด็กใช้คาน นี่เป็นมัดใช้คานเนาะพี่น้อง ทีเท
มัดเด็กไว้นั่น
โอ้สบายดีเด้อช่างเด้อ
สวัสดี
โดย
สบายดี
โดย อ่า มันเด็กเอาเด็ก มันเด็กเทคานพี่น้อง
กาเป็นว่ายาก
อืม พอบ่เด็กช่าง พออยู่บ่
โอ้ยมั้ง
ยังอันขันทางกลางมันน่ะสิเนาะ ทางยาวไล่เบิดได้เนาะ ยังทางกลางน่ะสิทางยาวเป็น ไล่เบิดแล้ว อืม ครับอันนี้พี่น้อง เดี๋ยวเวียงสีอัน ไม้พอกไว้ให้เพิ่น ขุด คุมห้องน้ำ เพราะว่า เดิมสีเห็นห้องน้ำเนาะ
ไม่ว่าเพิ่นไม่ว่าเวลามันหบแล้วเพิ่นลงมา
อืม
เวลาเขาไปแต่ทำมาได้เลย
โคตรเบิดได้บ่เด็กยังบ่ซัก ยังอยู่เนาะ อืม เฮ็ดเป็นเจ้าก็เนาะข้อยเฮ็ดบ่ได้เป็นเด้นี่ <laughs> โอ้บัดใหญ่นี่เป็นช่างใหญ่อดีได้เป็นช่างใหญ่จมชื่อได้ นี่เพิ่นมัดแล้วเนาะพี่น้อง มัดแล้วจะเป็นแบบนี้ ทางไอ้จอน ทางสาวแก้วเพิ่นก็มา
ขัดมันว่าบ่สบายได้ยังเฮ็ดเวียกตลอดเนาะ
โอ้ยเนาะ ทาง
สองมือนะ
ไอ้จอน หยุดช่องมือย่องว่างนะ โอ้สงสัยยาดีสบายดีเด้อสาวแก้ว
โดยอ่ะสบายดีเด้
โดย
อ
อ่ะ เออ
คนเคยเห็นมันอยู่ไม่ได้
อดบ่ได้เนาะ อดบ่ได้คนเคยเฮ็ดคือว่าน่ะ
ว่า
มันอยู่ไม่ได้
พี่แต่บ่อยู่ดีหั้นนะ พอเฮ็ดได้เฮ็ดไปเลย
โดยโดย พ่อยบ่บัดนี้ไอ้จอน พ่อยกว่าเก่าบ่มันใหญ่เด้
เออพออยู่แล้ว
อ้าว
มันบ่มีหญ้าเนาะให้นี่
แต่ก็ แต่ก็กล้าอันใหญ่ขึ้นได้แฮงยาก แต่ยังน้อยได้แฮงพลอย
มัน
อืม
ตอนนั้นมันอ่อนมันเลยอยากแบบขาดเนาะ อันนี้มันใหญ่มันดึงง่ายว่าง่าย
ตอนนั้นเรายังเลยมัน มันน้อย
มันน้อยเลยมันอ่อนนะมันอยากขาด
แม่น
มันนี่มันใหญ่เลยดึงง่าย
มันแข็งเนี่ยเนาะ
เออ
อืม
ยกขาเยอะ
แข้งแลดได้ระวังมัน ไข้ขึ้นอีกเด้อ
แบบดูดเอาบ่เดี๋ยวนี้น่ะ
รูดนั่นแหละ
ยังดำน้ำดูดอยู่ หมูมีน้ำเนาะ
บอก
อืม
ทำอย่างนี้เลยก็บ่น้ำมาเลี้ยงยายแล้ว
เลยเลย
เด้บูดปนมาได้ดิ
โอ้ยลูกก็จะพอ
<laughs>
แต่มือทำไม่ทำยังเคยมีคน เฮ็ดกันแย่ช่วยลูกนี่เลย เออจะก็จะแก้คุณค่ากับพี่นั่นนี่
ตับพงเอาไปเลย
โอ้ยอย่า
ย่านบ่แล้วบ่ข่อยยังทันได้ลำจักให้
อย่าลูก
เฮงเป๊กเลยบ่ ผู้ยังบ่ได้ดำก็มีเพิ่นว่าเพิ่นได้ดำแล้วว่าสิว่าลำพุง
ไปดำน้ำพายาดำไม่ได้ ข้าข้าบอยไปหาบอยเอ้ย
อดบ่ได้บ่ไอ้จอน ฮะ
อดบ่ได้
อดบ่ได้
เลย
อยากเฮ็ดเนาะ ใครแน่ได้หรอวะ
เคยแน่แล้ว
อืม มาวานนี่คือแบบมาแต่หาหมอก็คือเฉาคือนงอนงแงะเลยสิดอก เออ
หามอวานก็ลงโลก้าเลย
บ่ ตอนแดงอะลงนกกาบ่ เฮาบ่ได้อยู่ตอนแดงเลยเมื่อวาน ว่าอยากให้เพิ่นพักผ่อนมาแฮงลงเฮ็ดเวียก อืม มันลกง่ายอยู่บัดนี้เนาะไอ้จอเนาะ
เออง่ายอยู่ อย่ามองมาลูกอย่ามองมา
เบิ่งกันน้ำขี้ต้มถือได้ล่ะ
อย่ามองมา
ใครอยู่ดอกมันมีน้ำอยู่มันลกง่าย
อืม
ทำมันพอดีเป็นต้มบ่ได้เป็นป่านลกเนี้ย ใกล้น้องอยู่เด้มันนั่นก็เอาน้ำน้องขึ้น
เออนั่นแหละตรง
เนื้อที่พี่กาชิมเจ้านะเฮาเบิ่ง
เรือละ
กาตานั่นก็ยังบ่ได้เจาะจักดิ
ดู เรือต้องมาทำนี่นะเรายังไปกินเรือ
<laughs> เขานี่เฮาบ่ได้ใช้เขาชีวิต
ดู
มันนั่นอยู่หน้าบ้านมันหมู่บ่ค่อยใช้บ่ได้มันบ่มีผู้ปะมาปั่นให้
เออ
มาใส่บ่นั่นน่ะเขามาใส่ใส่เขารอบ่เด้อ
อืม
อืม พากันกินข้าวกินน้ำเนี่ยบ่ลงไปเฮ็ดเวียก
กิน
โอ้ บกหลายเติบเลยน้ำน้องกันเนาะ
โอ้ยนะ
อืม
ผมจูบอยู่ตลอดเนาะมันก็บ่เจอ
โอ้ทางพุ่นก็ลำนะ
จงว่าวันนี้ย่านปลาตายว่ะ
เนกโลกะก็โลกะ ผู้คนมัดกะกับคนมัดกะ จำบ้าแต่เพิ่นเอาทหารมาล้ำหลุดจนสิได้เอาประทงน่ะเนาะ
บ่มีน้ำนี่เลยว่า
เพิ่นดูดเอาอันน้ำน้องเพิ่นเด็กก็ดีบ่คือได้หลายแท้
โอ้นะก็เรื่องเนาะยังมาก็
บ่ได้น้ำน้องเป็นทหารหั่นใด
เออบนทหารดำนี้
โดย คือได้หลาย
นะมันมันจะเลยไปถึงมัน
คือได้หลายให้แท้สิเนาะ
กับน้ำเก่าแน่น้ำเก่าคนโตคนนี้
เจ้าบ่อยู่ใช้ล้อตะแกงไป อยู่บ่ได้บ่
ต้องหาแก้คนเอา
อ๋อล้อหัก
ยังเลยไปเจอ
โดยโดย
ยังเลยที่เขาไปเจอ
อืม โอเคเนาะ ตัวลำก่อนโหลดจนเป็นใบวีเนาะเขียวบ่ได้
เออเขียวไปเลย
มันขึ้นอันนั้นเลย อืม
ยังบ่มีฮอดนั่นเนาะ
อืมไอ้โจร เฮ็ดเวียกแล้วมื้อนี้ เช้าแล้วเนาะเช้าแล้วเนาะไอ้โจรเนาะ
โดย
เช้าแล้วเฮ็ดเวียกแล้วมื้อนี้ บ่นั่นแหละ
เรียกว่านี่นะขึ้นมาขึ้นก็แม่เอ้ยใครเนี่ย
อืม
ใครก็
ใครแน่แบบบ่อยากอยู่ซื่อนะว่าง่ายๆถ้าคนมันเคยเฮ็ด
คนเคยเฮ็ด
แม่น คนเคยเฮ็ดแต่ต้องเฮ็ด ก็ขาดเราไปอัน ขาดเราไปมือหนึ่งสองมือรถ เฮ็ดเวียกก็ฮอดบ่เดินเนาะ เพราะว่ามันบ่มีกะ ต้องได้กะอะไรยัง
เก่าฉันก็คนนี้
อืม
เฮ็ดบ่เฮ็ดที่พิการบ่ได้ลูกแต่ว่ามันบ่คือผู้นี้ คือนั่นกับผู้นี้พระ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 กะดัน
เลย
แต่นั่นเองที่กันบ่ประมาทบ่ผู้เฮ็ด
อายุหลายคนเด็กน้อยก็ฮู้จักเฮ็ดเวียก ลงไปลำพูละมัดช่องมัดก็อยากได้เอาให้หนึ่ง
แล้วจะได้ให้ยังเจ้าไงเลย
ช่องให้ที่ช่องว่าเพิ่นลำ
โดย
เออฮะ ลำให้ที่ช่องนะ ผู้นี้อีกปีหน้าปีหน้าก็จับยัดลงขี้ต้มเลยปีหน้านี่ ปีนี้ยังเด่นอยู่
ช่วยว่าชงจะเปียกนะ
อืม
อย่าลูกอย่า
ลำมันเบิดน้ำอีกมื้ออื่น ทำพ้นบ่ตกเนาะ
แม่บอกว่าไม่กิน
พอดีได้จังสิ ได้ขุดคุมของน้ำของหยัง
โดย ลุกขึ้นหากินน้
ให้กินน้ำ
โดย
กินกินอยู่บ่น้ำเกลือแร่ คือบ่แช่ไว้โลด
แช่ไว้ เราไปตุกใจตุก
เออแช่ไว้กิน อืม รถแห่ทรายก็ยังบ่มาเนาะ อ่ะมาพี่น้อง กลับมานั่งทางนี้อีกเทื่อนึงพี่น้องเอ้ย สบายดี เอฟ ซี อีกเทื่อนึงเนาะ เพราะว่า มาเมื่อนี้ก็เห็นไอ้โจรเพิ่นเฮ็ดเวียกพี่น้องเอ้ยเพิ่นเฮ็ดเวียกแล้วก็ อ่าเพิ่นว่าเพิ่นไข้แน่เด้ เช้าแล้วเฮาก็ถ้าจริงเฮาก็บ่อยากให้เพิ่นเฮ็ดอะไรเนาะเพราะว่าอยากให้เพิ่นพักผ่อนไปก่อนจัก สองสามมื้ออันนี้ วานนี้ก็ยังไปนั่นยังยังซึมอยู่วานนี้ก็มื้อนี้มาบัดเห็นลงนั่นลำไห้ลำนาแหละเนาะพี่น้อง เอาเวียงเข้ามาถ่ารถเฮรถชายรถหินนั่นแหละพี่น้องเอ้ย แต่ว่าเพิ่นยังบ่มา ก็เลย รอแล้วก็ถ่ายมีโจรให้ เอฟ ซี เบิ่ง อืม อดบ่ได้เพิ่นว่าเพิ่นลงไปโลกาแต่เมื่อวานลำนาได้ ให้หนึ่งเลย มาพี่ไอ้จอนมาพี่ก่อน ข้าวแท้ยันบ่ได้เอาบ่เด่น ฮะ ยันบ่ได้เอาบ่ มานั่งอยู่ กินในร้ายน้ำ
เราคืนนี้พุทธชาวตุก
เบิดสองตุก
สามตุก
เออเบิดสามตุกสี่ตุก
สี่ตุก สี่ตุกนี่
บายดีกันนี่
สวัสดี
เมื่อกี้นี่กล้องมันอยากวูบวูบวูบ มีอารมณ์ขำขันในบัดนี้เนาะ
โดย
เออ มีอารมณ์ขำขันแล้วพี่น้องเลย อืมเดี๋ยวเบิ่งสิใส่มุมกล้องมุมกว้างก่อนนั่งกันจึงเห็นอ่า อืม บ่ได้เมื่อยหรอวะ
บ่ใครแน่แล้ว
แค่นี้แล้ว
โดย
เออ หากยังกินยาอยู่ปกติบ่
โดย
อืม ยาพาราน่ะเจ้าบ่กิน กินหลายแล้วมันบ่อยากดีเด้
โดย
สร้างเพิ่นก็เทคานมัดเด็กมายังแน่เนาะ
โดย
อ๋อ ก็คือว่า ไวไวอยู่เพิ่นเฮ็ด แต่ว่าเด็กเด็กโคดโคดเด็กปอกน่ะเพิ่นเอามือโคดอยู่เพื่อนเพิ่นเนาะ
โดย
เพราะมันมีเครื่องโคดเครื่องหยัง แต่ว่าอยู่นี่นั้น เพิ่นเอามามาตัดเด็กอัน ใหญ่เด็กอันนั้นน่ะชื่อพี่น้อง เป็นเด็กปอกเด็กหยังน่ะเพิ่น รถเฮรถชายยังบ่เข้ามาบ่เวียงว่าสิมาถ้ารถเฮรถชายน่ะโทรเพิ่นรอเพิ่นโทรมากี้เพิ่นว่าว่าเพิ่นสิมาแต่เช้า ยังบ่เห็น เหมาะอยู่ ก็เลย นั่นน่ะ
นำบ่ได้เห็นนะ
ฮะ
ว่าชายนำมันเห็นแต่เช้าพู
เพิ่นว่าเพิ่นสิเข้ามาแต่เช้าได้ ว่ายังบ่เข้ามา
โดย คือว่านี่แม่จะเฮาขึ้นเฮาบ่ขึ้นเฮาเชิญเฮาเฮ็ดเวียกแหละเฮาบ่อยากขึ้น
อืม บ่
โดย
น้องเฮ็ดเวียกเมื่อวานนี้
โดยเฮาโลกการดิก้าวพอนา
อืม มันนั่นขาดคนนกกาไปโดนมันล้ำยากเนาะ
โดย
ทำบ่เดินบ่ไปบ่มา อืม ใจว่าเฮ็ดไปนะคำกล้าว่าเมื่อยก็พักผ่อนไปนำบ่ต้องหักโหมตัวเอง
โดย
เบิ่งไป เพราะว่าน้ำก็บ่ได้มีเด้ดูดน้ำดูดเอาซื่อบ่แม่นน้ำพ้นเนาะ
โดย
ดูดเอาดูดอีกจักนั่นก็บกได้เดียวลงไปคือว่าบกลงหลายเติบบกลงกว่าเก่าอีก
โดย
ตอนฝนตกก็ตกบ่ได้แม่นว่าถึงขั้นที่ว่ามีน้ำมีหยังหลาย นั่นบ่ได้อันนั้น
คืนนี้กินข้าวไปหรือเปิดชอกตึบไปแวว
โอ้คือกินหลายแท้
<laughs> กินมันอิ่มหมดแล้ว
ฮะ กินให้อิ่ม
โดย
อืมอดไว้หลายมื้อแหละเนาะ
โดย
อ่ะน้อยจอนเดี๋ยวบ่เวียงสิไปถ่ายเบิ่งกัน เพิ่นโดนเฮรถชายก่อนเด้อเพิ่นมาได้
โดย
โดยจังได้ก็อย่าหักโหมตัวเองหลายเนาะ อ่าสู้ๆโลกกาก็เบิ่งเอาอันแหละ <laughs> บ่าวเวียงน่ะรถแห่รถทรายเพิ่นมาพอดีเดี๋ยวบ่าวเวียงไปถ่ายก่อน สบายดีเด้อ โดย อ่าแห่ทรายมาพอดีเนาะพี่น้องแต่ว่า รถเพราะว่ารถรถน้อยเพราะว่ารถใหญ่มันเข้าบ่ได้มันมีสายไฟ มันมาบ่ได้ มีสายไฟ สายไฟขวางทางอยู่ เลย เดี๋ยวสิมาบอกให้เพิ่นเอาลง ว่ามันต้องต้องไล่รถเฮาเฮาสิเอามา ลงนำกัน มันไล่รถ เดี๋ยวมาเคลียร์ก่อน เอามาลงน้ำหมูมันนี่ เลย อืม ทรายด้วยสะ จังหน่อย อ๋อ มีแต่แห่อย่างเดียวเนาะพี่น้องเนาะ เนาะมาลงมันมีหน่อยจากนี้ เกือบจุสายไฟเลยพี่น้อง สายไฟต่ำ โอเค อ่า โอเคเนาะ แต่ว่าบัดสายมา สายมาได้ ยังมาอีกนะ รอสายแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะ ถ่ายพ่อแม่พี่น้องเบิ่ง ว้าว ลายดีอิ่มมาอีกโดดหนึ่งนี่พอดีอัน สิบ่เวียงสิสั่งเฮมาอีกโดดหนึ่ง สั่งเฮมาไว้อีกโดดหนึ่งแล้วจังสิ นั่นเพราะว่าตอนนี้ก็รถอ่าพี่ซองกำลังที่เข้ามาเพราะว่า ทรายเนาะพี่น้องเนาะ โอเคพี่น้องเอ้ยคลิปนี้ก็สิบ่มีหยังหลายเนาะ ถ่ายพ่อแม่พี่น้องเบิ่งนี่แหละพี่น้อง สร้างเพิ่นกำลัง สิเทคานกลางนี่ กำลังมัดเหล็กมัดหยัง สอดเหล็กต่อกับเสาอยู่เนาะพี่น้อง คลิปนี้ก็สิขอจบลงไปก่อนพบพ้อในคลิปต่อไปพี่น้องเอ้ยก็ขอขอบคุญขอบคุณ เอฟ ซี ฮักแพงเบิดสุผู้สุคนเนาะที่เข้ามาเบิ่งมาชมมาเข้ามาติดตามคอยกดไลค์กดแชร์แต่ต้นเสมอมาเนาะพี่น้องเนาะเป็นกำลังใจให้บ่าวเวียงในการสร้างบ้านแม่จรเนาะพี่น้องคลิปนี้ก็ได้ขอจบลงไปก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ฮักแพงเบิดสุผู้สุคนมาบัดนี้รถทั้งนี้ก็ลำจนสิได้เอาธงหนึ่งเนาะพี่น้อง เมื่อวานนี่มันหลายคนเด้มีแต่ทหารมาลำเพิ่นเอาทหารมาลำเนาะ ถ้าอยู่ไป ประมาณเทือนแม่จรแล้วนี่สิเห็นวิวงามๆเขาเขียวๆเลยเนาะพี่น้องเนาะ โอเคพี่น้องไอ้คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายถ้าว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยเนาะแม่จรเพิ่นก็ลงเฮ็ดเวียกได้ทางนั้นเนาะ คลิปนี้บ่เวียงเองก็สิขอจบลงไปก่อน พบพ้อในคลิปต่อไปถ้าว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆเนาะคลิปนี้ก็สิได้ลาพ่อแม่พี่น้องไปแล้วพี่น้องเอ้ยขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีบัดสุขุสุคน สุขภาพเข้มแข็งอยู่ดีมีแฮงเนาะพี่น้องเนาะขอกล่าวคำว่าสบายดี